อ้าววันนี้ช่างกิตมาทุบ ซี บี อาร์ สามร้อย ครับ หรือ วินิจฉัยว่าปั๊มติ๊กเสีย แต่ก็รู้ครับว่าช่างกิตเราจะ สามารถ วินิจฉัยได้ถูกต้องไหม โอ้โห ยางรองถังกูก็หาย เจริญพร ช่างอื่นบอกว่ากล่องพังนะ ช่างกิตบอกว่า ปั๊มติ๊ก น่าจะไป แต่ก็ ธรรมดาครับ รุ่นนี้ นานแล้วด้วยวิ่งไปแสนจะสี่ละแสนสี่ได้ นี่สภาพภายใน ค่อนข้าง บทชีวิตน่าดู วิ่งมาหนัก จมน้ำไปรอบนึง ล้มใส่ น้ำลึกเท่าหัวเข่านะจ๊ะ